ไหนแม่อย่างไหนที่มันว่ามันเริ่มแล้ว
ก่อนจะเป็นดอกเนี่ยเขาต้องมีแตกแบบนี้ก่อนเนี่ยใต้ท้องกิ่งเนี่ย
อ๋อมันเริ่มเป็นตะปุตะปะออกมาเนาะ
ตะปิตะปะตะมุตะมิด
ปุ๊ปุ๊ปุ๊ปีปีที่แม่ว่าใช่ไหม
เนี่ยต้องเป็นปุ๊บปิ๊ปิ๊ปุ๊บปิ๊แล้วถ้าว่าปุ๊บปิ๊เนี่ยเราสะสมอาหารมาไม่พอเนี่ยเขาก็จะไม่ปุ๊บปิ๊แล้วถ้าเราไม่เปิดตาดอกเราอาหารสะสมไม่พอเขาก็ไม่แตกเป็น
มันเป็นดอกเขาจะเป็นใบแทน
เขาก็ไม่ตอก ไม่แตก เขาก็ไม่มีเขาก็เลี่ยนไปส่วนไอ้ใบนี่ก็คืออย่างนี้ไอ้อย่างนี้คือแขนง เหมือนเดิมอย่างเงี้ยคือแขนงแต่ว่าก่อนทุเรียนที่ก็จะเป็นดอกอะเราต้องสั่ง เราต้องใส่เราต้องสั่งสะสมอาหารให้เขาเป็นตะปุตะปิแบบนี้ก่อน
อืม
เนี่ยตะปุตะปิเนี่ย
อืมอืม
อันนี้คือว่าที่เขาจะเป็นดอก
มีโอกาสเป็นดอกได้
แต่ถ้าคนฉีดยาแรงไปหรือไม่สะสมอาหารที่ไม่เพียงพอตัวเนี่ยเขาจะแห้งไปเลย
อ๋อแห้งแล้วก็หลุดไปเงี้ยเหรอ
แห้งแล้วก็หลุดไปเขาไม่ปะทุเป็นดอก
อ๋อ
แต่ถ้าเราสะสมอาหารมาดีเนี่ยเอาอ้อยซูมใกล้ๆถ้าเราสะสมอาหารมาดีพวกเนี่ยเขาพร้อมที่จะเป็นดอกได้ทันทีเลยคืออาหารก็พร้อมแล้ว
แล้วน้ำมีผลไหม
น้ำก็มีผลแต่ที่ไร่ทิพย์เนี่ยเราไม่ได้ทำมันที่อื่นเพราะเราไม่ได้งดน้ำเลย คนอื่นก็จะถามว่ากักน้ำไหมงดน้ำไหมแต่ไร่ทิพย์เราลดน้ำของเราตามปกติแต่เราอาศัยว่า สารอาหารที่เราให้เขาเนี่ยมันพอจนมันเป็นตะบุตะมิแบบนี้ทุกต้นพอไปเวลาไปดูสวนอื่นน่ะสวนที่ไม่ได้ทำตามเราอ่ะเขายังไม่มี
อ๋อเขาก็จะเนียนๆเหมือนหลังกิ่งอย่างนี้
เขาจะเนียนๆเหมือนหลังจริงเนี่ยตะมุตะมิน่ะมันเต็มไปหมดเลยนะนั่นน่ะ
อ๋อมันปุปุปิปิไปทุกกิ่งแล้วเนี่ย
ทุกกิ่งเลย
ก็คือเดี๋ยวแม่ฉีดตัวที่แม่ว่าฉีดเปิดตาดอกก็คือแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยเปิดตาดอก
มันจะกระทุ้งออกมาเป็นดอก
เขาจะกระทุงปั้วออกมาเป็นดอก
อ๋อ
แต่ก่อนที่จะเป็นดอกมันต้องตะปูตะปีถ้าเราไปดู บางต้นเนี่ยชัดเลย
เนี่ยคืออย่างเงี้ยก็คือสามารถทำพิธีเตรียมเปิดตาดอกได้
เตรียมเปิดตาดอกได้
เนี่ยปุ๊ปุ๊ปิปิอย่างนี้
ท้องจริงอ่ะ เนี่ยเขาปุ๊บปุ๊บปิ๊ปิ๊หมดละ
อ่า นี่อย่างนี้เนี่ยนี่
แล้วเดี๋ยวไอ้ไหนเร็วเขาก็จะเป็นดอกก็ถือว่าเป็นรุ่นแรก
อ๋อ
แต่ก่อนที่จะเป็นรุ่นแรกอ่ะเขาจะมีตะปุตะปิหนุนดอกนี่ดอกมาก่อน
อืมมีสัญญาณเตือน
มีสัญญาณเตือนว่าเขาพร้อมจะมีดอกแล้วนะ
อ๋อ
แต่ไอ้แขนงก็สวนแขนงไม่เกี่ยวกันแขนงนี่ก็สวนแขนง เขาไม่ได้เนี่ยเอาเรามาดูชัดๆอ่ะ
อ๋อ
เรามาดูชัดๆอันนี้เลยนะ แขนงกับสวนแขนงแต่ไอ้ที่เขาตำปูตะปิมานี่คือนี่
อ่า อ๋อมันคนละส่วนกัน
มันคนละสวนไม่ใช่ว่าตรงแขนงจะไปเป็นดอกตรงแขนงก็ไม่เป็นดอก
อ๋อแต่ไอ้ปูปูปีปีอย่างเงี้ยคือสามารถพัฒนาเป็นดอกได้แต่แขนงก็คือแขนง
เป็นดอกได้เนี่ย แขนงก็คือแขนงเขาไม่เกี่ยวแต่ว่าอีตรงเนี่ยเขาสามารถแห้งไปได้
อ๋อ ถ้าเราให้อาหารไม่ถึง หรือมากเกินไป
หรือยาแรงเกินไปยาร้อนเกินไปแล้วสารอาหารไม่ครบเขาก็จะปื้ออยู่เงี้ยไม่ยอมปะทุ
ยาแรง อ๋อ
แต่พอ
นี่แบบนี้แบบนี้
แต่ของเราเนี่ย เราสามารถทำได้
อืม
เราสามารถทำได้เนี่ยเขาจะตะปุตะปิเต็มไปหมดแต่ไอ้ส่วนแขนงนี่ไม่เกี่ยวนะแขนงนี่ยังไงเขาก็เป็นแขนงก็ไม่ได้มาแตกดอกไอ้ตรงนี้
อ๋อ
อ้อยอ้อยเข้าใจไหม
เข้าใจ
เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันนะ ถ้าเราดูชัดๆอ่ะเดี๋ยว ดูชัดๆดูชัดๆ เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย เหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยต่อไปเขาจะออกตามแบบนี้เนี่ย
เนี่ยนี่ก็เห็นชัด อ่าเขาเรียกตาดอก
เขาจะเริ่มตะปุตะมิแต่แขนง
แขนงก็คือแขนงแบบนี้
แขนงก็คือแขนง แต่ดอกเนี่ยเขาจะออกทองกิ่งเป็นนมหมาเลยเนี่ยปื๊ดปื๊ดปื๊ดบางต้นเนี่ยชัดมาก
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเราไปดู
นี่อย่างนี้ก็น่าจะเป็นดอกได้
ดอกเนี่ยเขาจะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
เนี่ยแหละอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปดูต้นชัดๆกันดีกว่าเนี่ย อันเนี้ยเขาจะเป็นพัฒนาเป็นดอกได้เนี่ย
อย่างนี้นะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นอย่างนี้นี่
อ่า อ๋อมันออกเยอะราวแบบนี้เลยอะ
แต่ แต่แขนงก็คือแขนงนี่อย่างนี้แขนง
อ๋อ
แต่ดอกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ ทีไรทิพย์ทำปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นไงสารสะสมอาหารไม่ได้
ก็คือมันเหมือนมันมีตาของมันนะ
เขาตาดอกเนี่ยเขาเริ่มปีป้าปีป้าเนี่ยคือตาดอก
นี่นี่ นี่
ใช่แต่แขนงนี่ก็ส่วนแขนง
อ๋อ อ่า
มันไม่สามารถจะเปลี่ยนแขนงนี่ไปเป็นดอกได้
จ้ะ
แต่ว่าไอ้ตาดอกเนี่ยเขาสามารถถ้าเขากินอาหารไม่พอหนึ่งเขาไม่แตกสองเขา
เขาฝ่อ
ฝ่อ เพราะฉะนั้นสำคัญเลยตรงเป็นตะปิตะปะเนี่ยเห็นไหมตะปิตะปะเต็มไปหมด
เนี่ย อ่า
เขาเรียกอ่ะ ไข่ปลา
ไข่ปลาตาปู
เดี๋ยวเราไปดูตรงชัดๆว่าไงมันก็ต้องดก นี่ เนี่ยตะปิตะปะ เนี่ยตะปิตะปะ
โอ้เนี่ย ตุ่มเทียบเลย
เนี่ยตะปิตะปะเนี่ยตะปิตะปะเนี่ย
อ่า
ตะปิตะปะเนี่ยนี่ชัดเลยเอามาดูนี่
อ๋ออันเนี้ยปึ๊บพึบเลย
เอาเนี่ยมาดูชัดๆเนี่ย ตะปิตะปะนี่ใช่แต่ไอ้อย่างงี้แขนง
อืม
แต่ไอ้ตะปิตะปะแบบเนี้ยเนี่ยเห็นปะ
อ่า
แขนงก็ส่วนแขนง
อ่า
ตะปิตะปะกันเนี่ยนี่ตะปิตะปะชัดเลยเนี่ยเห็นปะ
จ้ะ
เนี่ย ถ่ายไกลๆเลยซูม
อืมอืม
เนี่ยเอามาดูเนี่ยชัดเลย
ไปถึงปลายกิ่งเลย
เนี่ยเดี๋ยวเอาเนี่ยเอามาดูข้างนี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างนี้ชัดฟ้า
นี่นี่เห็นแล้วฝั่งนี้ก็เยอะ
เลยเนี่ย
เนี่ย ฝั่งนี้ก็เยอะ
อันเนี้ยคือตะปิน่ะข้างบนน่ะชัดเลยน่ะ ตัวนี้ยังดก
เออ ตัวนี้ดกแน่นอน
ดกแน่นอน
พยากรณ์
พยากรณ์อากาศ
พยากรณ์ได้เลยว่าดก
ดกแน่นอน
เพราะว่า
ตะปิตะปะเต็มไปหมด
ตาดอกมาเพียบ
ใช่ ไอ้แขนงกับส่วนแขนงเนี่ยเรามาดูชัดๆอ่ะมาดูชัดๆอันนี้เลย
อ่ะอันนี้แสงพอดีเด้อ
เนี่ยเห็นไหมไอ้นี่แขนงนี่แขนงนี่แขนง แต่ตะปิตะปะแบบนี้
อ่า
ที่ก็จะเปลี่ยนเป็นตาดอกเนี่ย
อ่า จ้ะ
นะเนี่ยกำลังพุบพับพุบพับพุบพับไอ้แขนงนี่แขนงนี่อย่างงี้ตาดอก
อืม
นี่อย่างงี้ที่จะเป็นตาดอกเนี่ยข้างบนเนี่ยชัด
ข้างบนก็ชัด
เนี่ยตัวเนี้ยรับรอง อลังการงานช่าง
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกที
เออ อยู่ที่ว่า ถ้าเราเปิดตาดอกพร้อมอาหารพร้อม แล้วก็ลมโยกมานิดเดียว
โอ้ข้างบนเต็มเลยแต่ว่าไม่ทัน
Nafsi yangu isha sha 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 pagawa, nahitaji dawa dawa. I wanna be.